ทีนี้รับเป็นกาแฟใช่ไหมคะ
กาแฟร้อนกาแฟดำ
กาแฟนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเมนูนิดนึงนะคะ เป็นแม็กซี่นะคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ
แล้วทีนี้เป็นอเมริกาโน่ไอซ์
อเมริกาโน่
อ่าจะเป็นไซส์ไหนดีคะ จะมี 10 12ออนซ์แล้วก็มี
ไซส์เล็ก เย็นไม่เอาครับเอา
8 ออนซ์ อ่าตัวร้อนค่ะที่12ออนซ์ค่ะกับตัว 8 ออนซ์รับ
เอากลางอันไหนกลาง
แปดออนครับ
เป็นตัว 8ออนซ์นะคะ โอเคค่ะ
กลาง มีชุดอะไร
อ่าตรงนี้นะคะ confirm ว่าเป็น 8 ออนซ์นะคะ เป็นตัวนี้นะคะอ่ะสักครู่นะคะอ่ะเป็นรับหนึ่งแก้วนะคะ โอเคค่ะ
หนึ่งจอกหนึ่งจอก
โอเคค่ะ เอา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว
บอกหนึ่งจอกแม่ค้าเริ่มงง
เอ่อ
เพราะแม่ค้า import มาจากเกาหลี
เอาไซรัปด้วยไหมคะรับรับไม่ไม่เอานะคะ
ไม่เอาครับ
โอเคค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะคะ อยากได้สินค้าตัวไหนคะ เป็นเบอร์เกอร์ เป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่าเป็นเอ่อในเรื่องของเอ่ออ่ะ
ตัวไหนบ้างคะ
กาแฟค่ะ มีกาแฟมีเกี่ยวกันนะ
มีมีตัวไหนที่แนะนำที่นี่บ้างคะที่ที่เป็น
เอ่อคุณผู้หญิงทานอะไรคะ
อ่าท่านเอาไปแล้วอ่ะ
โอ้ปกติปกตินะคะ ก็จะมีในหมวดของไอศครีมค่ะ มีในหมวดของน้ำผลไม้น้ำอัดลมค่ะ แล้วก็มีในหมวดของกาแฟค่ะ
อ๋อไอศครีมค่ะโอ้นี่เห็นไอศครีมอ่าใช่
อ๋ออยากทานไอศครีมใช่ไหมคะสักครู่นะคะ ไอศครีมค่ะจะมีเอ่อเป็นไอศครีมแบบนี้นะคะ
อ่ามีรสไหนบ้างคะ
หรือเป็นแบบพายคะหรือเป็นแบบ float ดีคะ
อืมไอศครีมค่ะ
สมัครกินไอศครีมโบราณไหมครับ
ตัวนี้นะคะ อ่ารับไอศครีมตัวนี้นะคะ มันจะมีช็อกโกแลตซันเดย์ค่ะแม็กครีมแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะเอ่อหรือจะรับเป็นโคนดีคะ
อ๋อ นี่เห็นตัวนี้นิวน่าจะน่าจะอร่อยดูลองชิมตัวใหม่เลยเนาะ
อ่าโอเคค่ะรับเป็นตัวนี้นะคะได้ค่ะ
อืม
อ่าเสร็จแล้วนะคะเอ่อตรงนี้นะคะ
เอาชิ้นเดียวค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งชิ้นนะคะอ่าแล้วคุณพี่อยากรับเอ่อเมนูทานเพิ่มไหมคะ
อ๋อมีเฟรนช์ฟรายเนาะ
เฟรนช์ฟรายมีค่ะ
โอเคค่ะ
ก็จะมีนักเก็ตกินเฟรนช์ฟรายนะคะ มีไก่ wing ค่ะ มี cheese stick ค่ะ แล้วก็
แม่แม่จะเอาเป็นชุดไหมจบ ถ้าเป็นชุดเก้าสิบเก้าบาทชุดคิดชุดหมู
เป็น
เฟรนช์ฟรายก่อนอย่างเดียวค่ะเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวค่ะพ่อแม่ทานข้าวแล้ว
เอาเป็นเฟรนช์ฟรายบวกไก่ไหมคะ โอเคค่ะ เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวนะคะอ๋อรับเป็นเฟรนช์ฟรายไซส์ XL ไซส์ M หรือไซส์ S คะ
เออไซส์ S ค่ะ
ไซส์ S นะคะ โอเคค่ะเออ
ไซส์ S
ไซส์ S นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Smart French นะคะและไซส์ XL ไซส์ M ไซส์ L ค่ะ อยากอัปเกรดไหมคะ
น่าจะพอดีค่ะ
อ่ะโอเคนะคะถ้างั้น confirm เป็นไซส์นี้นะคะอ่าโอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ แนะนำนะคะเอ่อตรงนี้นะคะที่คุณพี่สั่งนะคะ
นี่ นี่มันไม่
ก็จะเป็นตัวไอศครีมนะคะ แล้วก็เอ่อ
ถ้าถ้าถ้าที่จอดก็เต็มเดี๋ยวเราก็ต้องไปจอด
ของพี่นะคะจะเป็นไอศครีมนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวเฟรนช์ฟรายไซส์ S นะคะ ส่วนคุณพี่นะคะรับเป็นเบอร์เกอร์นะคะชีสนะคะ beef นะคะ แล้วก็ไอไอเอ่อ hot อเมริกาโน่ค่ะเป็น
อเมริกาโน่ อ่า
hot นะคะโอเคครบถ้วนเมนูนะคะ
hot อ่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการเดี๋ยวสักครู่ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะคะ
แต่เอ็กใช่ไหมคะแต่ที่เคาน์เตอร์ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับใบเสร็จค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะคะ
อ๋อ
โอเค
เพราะว่าคนขายไม่สามารถจ่ายให้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเงินกระเป๋าเงินก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ.